ก็ทำครบเข้ามาแล้วครับผม ตอนนี้จะบุกกันครับผม พอกำลังจะบุกมองไปทางนู้น เจออีกรังหนึ่งนู่นดำๆสองรังข้างๆกันเลยครับผม ไปดูรังใหญ่ก่อนครับ นู่นรังใหญ่ที่เจอเมื่อกี้ ตอนนี้หันไปทางนี้ นู่นอีกรังหนึ่ง สองรังครับผม <laughs> โอ้น่าจะรังใหญ่ๆท่าหน่อยหัวน้ำใหญ่ๆท่าหน่อยเนาะไปหมุนเข้าไปดูรังนี้ก่อน ก็สวัสดีครับผม เดินหาผึ้งเหมือนเดิมครับผมเดินหา เดินหาตรงที่เคยเจอเคยได้นะครับผมต้นสะเดาต้นเอ็นเอ็น ต้นเอ็นต้นนะ เออต้นนี้ วันนี้ไม่อยู่ครับผมปีนี้ไม่อยู่วันนี้ หมุนมาอีกครับผมหมุนมาเรื่อยๆเจออยู่ต่ำๆหน่อยไปดูกันครับผม ต้นที่เคยได้ต้นเอ็นเอ็นหน้าฝน คราวนี้มันหมุนมาดูเรื่อยๆอยู่ต่ำๆเลยครับ นู่นครับผม ไม่รู้ผึ้งอ่อนหรือผึ้งแก่ นั่นแหละครับผมนั่นแหละนั่นแหละ นั่น เห็นเป็นรังดำๆนั่นแหละครับผม หนามเยอะด้วย หนามอย่างเยอะเลย เดี๋ยวหาที่เข้าไปดูใกล้ๆครับผมว่าจะมีน้ำหรือเปล่า หรือรังอ่อนหรือรังแก่ ไปครับ หมาป่า น่าจะเป็นรังแล้วครับผมเดี๋ยวไป ทำครบเข้ามาเลยครับผม น่าจะเป็นรังแล้วไป ต่ำๆครับผมทำครบเข้ามาเลย หมาป่าครับหมาป่า มันอยู่ในป่าก็คือหมาป่าแหละครับ ก็ทำครบเข้ามาแล้วครับผม ตอนนี้จะบุกกันครับผม พอกำลังจะบุกมองไปทางนู้น เจออีกรังหนึ่งนู่นดำๆสองรังข้างๆกันเลยครับผม ไปดูรังใหญ่ก่อนครับ นู่นรังใหญ่ที่เจอเมื่อกี้ ตอนนี้หันไปทางนี้ นู่นอีกรังหนึ่ง สองรังครับผม <laughs> โอ้น่าจะรังใหญ่ๆท่าหน่อยหัวน้ำใหญ่ๆท่าหน่อยเนาะไปหมุนเข้าไปดูรังนี้ก่อน ไปครับผม หมากัดยังดุ เห่านะครับมันไม่ใช่กัด เดี๋ยวเฉาะก่อนครับผมโอ้โหอย่างรกเลยไม่รู้จะเข้าทางไหน ไปหาทางเข้าก่อน โดนควนไปแล้วหน่อยหนึ่งครับผม หมาก็เห่าจัง ดูน้ำที่ น้ำพอได้อยู่ครับหนูน้ำพอได้อยู่ โอ้ยต้องปีน ต้องปีนครับผม ไปปีนขึ้นครับผมเสียงหมาไปพันฟังก่อน เรียบร้อยครับผมไปต่อรังสองเลย ไปต่อรังสองนะครับผม ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่า ก็เรียบร้อยครับผม ขอทั้งหลังเลยครับผมค่าน้ำมัน แต่รอแต่ น้ำหวานก็ไม่ไหวแล้ว ไม่ค่อยมีน้ำครับผม มีมีไม่เต็ม ก็เลยขอลังไปด้วยเลย พอได้ค่าน้ำมันครับผม ไปปาดใส่ถัง หมาก็ยังดุ ไม่ใช่ดุกัดนะดุเห่า ขาวๆครับผม สวยๆ เดี๋ยวขออนุญาตปาดก่อนครับผม หมานด้วยครับผมสองหลังติด จัดระเบียบก่อน เรียบร้อยระเบียบลงตัว ไปกันครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผม หาอยู่หากินตามบ้านนอกก็ประมาณนี้แหละครับผม ไปออกกัน